หนึ่งร้อยสิบสอง เศษหนึ่งร้อยสิบสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าท้าลิขิตพลิกโชคชะตา สิบหก สิบเจ็ดแรงเอส เฉินฉางเซิงที่มุ่งหน้าไปยังเว่นสุยเพื่อช่วยเหลือถังซานสือลิ่วแต่คู่ต่อสู้ที่เขาต้องเผชิญหน้ากับไม่ใช่แค่นายรองสกุลถัง แต่กลับเป็นผู้เฒ่าสกุลถังที่กุมอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเวลาเดียวกันขณะที่สวีโยหลงยังคงกักตัวฝึกวิชาที่ยอดเขาเซิ่งหนีเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การต่อสู้ระหว่างศิษย์และอาจารย์จากอารามซีหนิงที่ประทุขึ้นกำลังจะกำหนดทิศทางของทั้งพิภพเนื้อเรื่องในสองเล่มนี้เราจะได้พบกับความสนุกตื่นเต้นที่คาดไม่ถึงเนื้อเรื่องยังคงคาดเดาไม่ถึงตามสไตล์ของมาวนี่ ที่ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกได้ถึงความเก่งกาจของนักเขียนท่านนี้ หากเคยประทับใจหรือชอบถึงสยบฟ้ามาก่อน บอกได้ว่าเรื่องนี้มีความสนุกและสุดยอดยิ่งกว่า ครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เฉินฉางเซิง พระเอกขั้นรวบรวมดาวขั้นปลาย เจ๋อซิ่วเพื่อนพระเอก มนุษย์มารชนเผ่าหมาป่า ขั้นทะลวงอเวจีขั้นกลาง กวนเฟยไป อันดับสี่ในเจ็ดพิทักษ์แดนเทพของเขากระบี่หอหลีซาน ได้เดินทางไปยังเว่นสุย เมืองของสกุลถังเพื่อช่วยเหลือยังถังซานสือลิ่ว ถังถัง เพื่อนพระเอกขั้นทะลวงอเวจีขั้นกลาง บุตรนายท่านใหญ่ที่ถูกขังอยู่ในศาลบรรพชนสามปีเมื่อไปถึงเว่นสุย เฉินฉางเซิงได้รับการต้อนรับอย่างดีในฐานะใต้เท้าสังฆราช แต่สกุลถังยังคงปฏิเสธจะให้เข้าพบ เฉินฉางเซิงจึงอาศัยฐานะของตนเข้าไปพบยังนายท่านใหญ่ที่นอนป่วยอยู่ ด้วยวิชาแพทย์ของเขาจึงทำให้ทราบว่า นายท่านใหญ่ถูกวางยาพิษด้วยค่ายกลของพรรคฉางเซิง จึงช่วยคลายค่ายกลและทำการรักษาประคองอาการไว้ ในยามค่ำคืนฉูซู นักฆ่าของพรรคฉางเซิง ได้ลอบเข้ามาหมายจะสังหารเฉินฉางเซิงที่ยืนอยู่ริมน้ำแต่ด้วยที่เฉินฉางเซิงเคยอาบเลือดจูซ่า จี๊ดจี๊ด หงจวง มังกรน้ำค้างแข็ง จึงทำให้ทนพิษความเย็นได้ได้โจมตีสวนกลับไปได้ทันเวลาฉูซูจึงได้แต่รีบหลบหนีไปวันต่อมาเฉินฉางเซิงจึงไปขอพบผู้เฒ่าสกุลถัง ปู่ถังซานสือลิ่ว แต่พอไม่ได้เข้าพบ เขาจึงรออยู่ด้านนอกจนสุดท้ายผู้เฒ่าสกุลถังยอมให้เข้าพบเมื่อได้พบผู้เฒ่าสกุลถังจึงได้ชวนเฉินฉางเซิง เจ๋อซิ่วและกวนเฟยไปเล่นไพ่นกกระจอกในระหว่างนั้นเฉินฉางเซิงได้บอกว่านายท่านใหญ่ โดนวางยาพิษและขอโอกาสเพื่อช่วยเหลือถังซานสือลิ่วโดยขออำนาจในการค้นหาคนร้ายเป็นเวลาหนึ่งวันห้ามไม่ให้สกุลถังขัดขวางการค้นหาในเวลาเดียวกันชิวซานจินศิษย์พี่ใหญ่อันดับหนึ่งในเจ็ด พิทักษ์แดนเทพสายเลือดมังกรมาจุติก็ได้ตะโกนออกมาว่านายท่านรองสกุลถังร่วมมือกับเผ่าปีศาจด้วยชื่อเสียงของเขาไม่มีใครไม่เชื่อถือในขณะที่หวังพั่วยอดฝีมือดาบขั้นเทพศักดิ์สิทธิ์ ก็คอยคุมเชิงอยู่นอกเมืองซึ่งผู้เฒ่าสกุลถังก็ได้ตกลงแต่ต้องใช้คนสกุลถังเท่านั้นเฉินฉางเซิงที่ยอมรับเงื่อนไขนี้เขาจึงให้ถังซานสือลิ่วเป็นคนสั่งการทั้งหมด ถังซานสือลิ่วจึงได้รับการปล่อยตัวจากศาลบรรพชนด้วยความรู้ของเขาจึงสามารถหาหลักฐานความผิดของนายรองสกุลถังได้แม้นายรองสกุลถังจะส่งนักฆ่ามาเพื่อสังหารเขาแต่ถังซานสือลิ่วที่ได้วางตัวของหลิงชิง นักฆ่าอันดับสามและกลุ่มนักฆ่าไว้จึงสามารถรอดตายมาได้ในขณะที่ถังซานสือลิ่วได้ใช้คนห้าประเภทที่เป็นกองกำลังลับของสกุลถังจนหาตัวฉูซูพบและสามารถบีบอีกฝ่ายจนใกล้ตาย แต่กลับได้รับการปล่อยตัวไปจากยอดฝีมือพรรคฉางเซิงที่รับใช้ผู้เฒ่าสกุลถังเพราะน้ำใจระหว่างสำนักเมื่อหลักฐานทุกอย่างพร้อมถังซานสือลิ่วได้มาพบผู้เฒ่าสกุลถังแต่ถังซานสือลิ่วกลับบอกว่า หลักฐานไม่สำคัญเท่าการตัดสินใจของผู้เฒ่าสกุลถังซึ่งผู้เฒ่าสกุลถังบอกว่าเฉินฉางเซิงไม่น่าจะสามารถเอาชนะปรมาจารย์พรตซางสิงโจวอาจารย์พระเอกได้จึงไม่น่าเสี่ยง เฉินฉางเซิงจึงแค่ขอให้สกุลถังวางตัวเป็นกลางเท่านั้นซึ่งผู้เฒ่าสกุลถังก็ตกลงในขณะที่ถังซานสือลิ่วขอชีวิตนายรองสกุลถังเป็นการจบเรื่องราว ก่อนที่ศพนายรองสกุลถังจะส่งมาและสกุลถังก็ได้ส่งคนไปยังพรรคฉางเซิงเพื่อรับยาถอนพิษของนายท่านใหญ่เฉินฉางเซิงจึงตัดสินใจเดินทางต่อไปยังยอดเขาเซิ่งหนี่เพื่อไปหาสวีโยหลง นางเอกธิดาเทพสายเลือดหงมาจุติที่สำนักศึกษาหนานซีแต่ในระหว่างเดินทางไปพวกเขาได้ทราบข่าวยอดเขาเซิ่งหนีได้ปฏิเสธการช่วยเหลือเซียวจางอันดับหนึ่งของขั้นรวบรวมดาวที่เคยช่วยเหลือหวังพั่วไว้ จึงเดาว่าที่ยอดเขาเซิ่งหนีมีปัญหาทั้งหมดจึงรีบมุ่งหน้าขึ้นยอดเขาทันทีด้านเปียเทียนซินบุตรชายเปียย่างหงที่เป็นลมฝนแปดทิศกับโดนมู่จิ่วซือ น้องสาวราชินีขาวที่ต้องการชิงตำแหน่งใต้เท้าสังฆราชสังหารด้วยไอเย็นของมังกรน้ำค้างแข็งเด็กสาวสองคนของยอดเขาเซิ่งหนีที่ไม่รู้จักพวกเฉินฉางเซิงเห็นพวกเขาบุกขึ้นเขามาจึงเข้ามาขัดขวาง ทั้งซานสือลิ่วที่ออกไปสู้เกือบจะพ่ายแพ้เพราะเพลงกระบี่คู่ของทั้งสองจึงทำให้เฉินฉางเซิงสนใจเพลงกระบี่ประสานรวมนี้แต่เฉินฉางเซิงก็ได้ฉวยจังหวะที่ถังซานสือลิ่วดึงความสนใจ แอบขึ้นยอดเขาไปยังสถานที่ที่สวีโยหลงกักตัวฝึกวิชาพบว่าสวีโยหลงยังปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรด้านถังซานสือลิ่วก็ได้พบกับอาจารย์อาของสวีโยหลงทั้งสามท่านที่กลับมาจากการท่องเที่ยวได้ยึดอำนาจ เพราะได้ติดต่อกับซางสิงโจวไม่ต้องการให้ยอดเขาเซิ่งหนีต้องม้วนเข้าสู่การต่อสู้ของสองศิษย์อาจารย์จึงตัดสินใจจะปิดสำนักสิบปีท่ามกลางสำนักต่างๆของแดนใต้ที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน แต่กลับไม่มีใครสามารถขัดขวางการตัดสินใจนี้ได้เฉินฉางเซิงที่ทราบเรื่องจึงตัดสินใจขี่กระเรียนของสวีโยหลงลงมาจากยอดเขาเพื่อหยุดยั้งการปิดสำนักนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นคำสั่งของใต้เท้าสังฆราช เพราะสำนักศึกษาหนานซีก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักศาสนาหลวงเหมือนกันแต่อยู่อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งเปียย่างหงกับอูชยงปี้หนึ่งในลมฝนแปดทิศขั้นเทพศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏแต่ตัวมาให้เฉินฉางเซิงมอบตัวจูซาออกมา เพราะคิดว่าบุตรชายของทั้งสองตายด้วยลมหายใจของมังกรน้ำค้างแข็งซึ่งเฉินฉางเซิงที่ทราบดีว่าไม่ใช่ฝีมือของจูซ่าแต่ในยามนี้เขากลับไม่สามารถติดต่อกับจูซ่าได้จึงทราบว่าจูซ่าน่าจะประสบปัญหาอยู่ เมื่อไม่สามารถมอบจูซ่าออกมาได้อูชยงปี้จึงได้ลงมือหมายจะสังหารเฉินฉางเซิงแทนเฉินฉางเซิงไม่สามารถรับมืออูชยงปี้ที่มีระดับขั้นเหนือกว่าได้จนกระทั่งสวีโยหลงที่รับรู้ถึงอันตรายของเขา จึงได้ออกจากการกักตนรีบพุ่งมาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วทั้งเฉินฉางเซิงและสวีโยหลงต่างใช้เพลงกระบี่ประสานรวมกันอย่างรู้ใจจนสามารถเอาชนะอูชยงปี้ได้เปียย่างหงจึงเข้ามาลงมือแทน ด้วยพลังการฝึกปรือของเขาสามารถลุกไล่เฉินฉางเซิงกับสวีโยหลงที่ใช้เพลงกระบี่ประสานรวมยังไม่สมบูรณ์จนบีบให้เฉินฉางเซิงได้รับบาดเจ็บสวีโยหลงต้องใช้ธนูอูยิงลูกธนูออกไปสิบดอกเพื่อขัดขวาง ในยามนั้นขุนพลเทพอันดับสองไปหูก็ได้ฉวยจังหวะพุ่งเข้ามาหมายจะโจมตีใส่เฉินฉางเซิงอีกคนแต่อยู่ๆก็มีคมดาบฟาดลงมาจากท้องฟ้าเพื่อขัดขวางไว้จึงทำให้ทุกคนทราบว่าหวังพั่วได้มาแล้ว อูชยงปี้จึงร่วมมือกับไปหูเพื่อสู้กับหวังพั่วแต่กลับเป็นการเปิดโอกาสให้กับยอดฝีมือลึกลับจากเกาะต้าซีฉวยโอกาสลงมือเพื่อจะสังหารเฉินฉางเซิงให้ได้ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือเปียย่างหงกลับเป็นคนที่ลงมือช่วยเหลือเฉินฉางเซิงไว้เพราะก่อนที่จะขึ้นมาบนยอดเขาเซิ่งหมี่เขาได้พบกับชิวซานจิน ชิวซานจินได้มอบภาพวาดเหตุการณ์การตายของเปียเทียนซินให้กับเปียย่างหงพอยอดฝีมือลึกลับจากเกาะต้าซีปรากฏกายจึงทำให้เปียย่างหงยิ่งมั่นใจว่าเป็นความจริง ยอดฝีมือลึกลับจากเกาะต้าซีโดนเปียย่างหงกับหวังพั่วสังหารแล้วเปียย่างหงกับอูชยงปี้จึงตัดสินใจไปยังเมืองไปตี้เพื่อหาตัวมู่จิ่วซือ ในขณะที่เฉินฉางเซิงก็สั่งให้คนของสำนักศาสนาหลวงประหารไปหูที่ลอบสังหารตนที่เป็นใต้เท้าสังฆราชเสียส่วนสวีโยหลงได้ทำการชำระสำนักด้วยการสั่งให้อาจารย์อาสองท่านออกท่องเที่ยวไม่ต้องกลับมาอีก ส่วนอาจารย์อาอีกคนที่ร่วมมือกับซางสิงโจวเพราะต้องการช่วงชิงตำแหน่งธิดาเทพของเธอก็โดนเจ๋อซิ่วช่วยจัดการไปก่อนที่พวกเฉินฉางเซิงจะตกลงเดินทางไปยังหอกระบี่หลีซานต่อ เพื่อจัดการเรื่องราวความรักของเจ๋อซิ่วกับชีเจี้ยนอันดับเจ็ดในเจ็ดพิทักษ์แดนเทพบุตรสาวอาจารย์อาคนเล็กหอกระบี่หลีซานเมื่อขึ้นเขากระบี่หลีซานเฉินฉางเซิงได้พบกับชิวซานจิน เฉินฉางเซิงจึงได้ขอบคุณถึงความช่วยเหลือต่างๆที่ได้รับอีกทั้งยังขอเข้าพบเจ้าสำนักกระบี่หลีซานที่ก้าวขึ้นสู่ขั้นเทพศักดิ์สิทธิ์อีกคนและขอไปหาชีเจี้ยน ชีเจี้ยนที่โดนกักขังอยู่ในหุบเขาจำเป็นจะต้องฝ่าเส้นทางจิตกระบี่ที่สุหลีอาจารย์อาคนเล็กของเขากระบี่หลีซานทิ้งไว้เข้าไปซึ่งเฉินฉางเซิงก็ได้ลองฝ่าเข้าไปเป็นคนแรก ทำให้เขาได้รับทราบถึงบทเรียนสุดท้ายที่สุหลีทิ้งไว้ ทำให้เฉินฉางเซิงเข้าใจในมรรคาเพลงกระบี่ยิ่งขึ้น ในขณะที่เจ๋อซิ่วและทุกคนเลือกอีกทางคือเลือกที่จะไม่เป็นศัตรูหรือท้าทายกับมรรคากระบี่ที่ทิ้งไว้ ก็สามารถผ่านมาได้อย่างง่ายดายแต่ด้วยอาการของเจ๋อซิ่วยังไม่มีวิธีรักษาเฉินฉางเซิงจึงได้แต่ขอให้เจ้าสำนักกระบี่หลีซานถ่ายทอดยังตำราวิชาเสียงกระบี่กระจ่างใสเที่ยงธรรมเพื่อชะลออาการบาดเจ็บของเจ๋อซิ่ว เจ๋อซิ่วจึงต้องอยู่ศึกษาวิชาเสียงกระบี่ที่เขาลีซาน แต่หลังจบเรื่องเฉินฉางเซิงกับได้รับจดหมายด่วนจากซางสิงโจวที่ส่งมา พอเฉินฉางเซิงได้อ่านจึงรีบขี่กระเรียนของสวีโยหลงมุ่งหน้าไปยังเมืองไปตี้ทันที สร้างยังความไม่สบอารมณ์ให้กับสวีโยหรงที่เขาขี่กระเรียนของเธอไปหาผู้หญิงคนอื่นที่เมืองไปตี้มู่ฮูหยินจักรพรรดินีขาวได้บังคับให้ลู่ลั่วองค์หญิงเผ่ามารลูกศิษย์เฉินฉางเซิงแต่งงาน และเธอยังใช้โซ่ล่ามจูซ่าไว้ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีวิญญาณบรรพบุรุษเผ่ามารทั้งยังให้การปกป้องมู่จิ่วซือแต่เปียย่างหงกับอูชยงปี้ได้มาถึงเมืองไปตี้และคิดจะสังหารมู่จิ่วซือที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆกับจูซ่า แต่มู่ฮูหยินกลับมาขัดขวางพร้อมทั้งการปรากฏแต่ตัวมาของกุนซือชุดดำเผ่าปีศาจจึงทำให้เปียย่างหงกับอูชยงปี้ทราบว่าเผ่ามารได้ร่วมมือกับเผ่าปีศาจแล้วจึงคิดส่งข่าวแต่กลับถูกอะไรบางอย่างขัดขวางไว้